ใครโทรมาแล้ววะ โทรไม่ได้หยุดเลยเว้ย ฮัลโหล อันเบอร์เหรอ ไหนวะ มาแต่นาน แป๊บเดียวก่อนที ไม่ พอดีเจ้าของมา เจ้าของมาแต่นาน เจ้าของมาแต่นานเนอะ เออ ได้ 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 เดี๋ยวกูเข้าไป เออ เดินแคบๆ มาเลยเนาะ เออ แค่เนี้ย น้อง เดี๋ยวข้าไปหน้างานก่อนเนาะ ไปทำไรตะหลาวอ่ะ พอดีเจ้าของมา ขี้แขบไปหาหมออยู่นี่ ไม่แล้ว ไม่ได้หาแล้ว ซากันไปหลาววันนี้ แป๊บเดียวหรอก เดี๋ยวข้าไปแป๊บเดียว เอาไปก็ไปกันนั่นไป ไปก่อน เป็นอะไรวะ โอ้ย หลาวครับมา เฮ้ย ทำเพื่อที่นี่ ยิ่งแคบๆ ไปด้วย เห็นแล้วไหม กูว่าแล้ว สักแต่ขับสิ่งเดียวรถ ไปเช็คสภาพได้มั่งไหม แหลงไม่รู้กี่หนเลย กูที่ไปซ่อมอยู่นี่ พอได้เวลาก็ไปซ่อมแน่นี่ แต่มันไม่ว่างทีใช่ไหม ที่ไปซ่อมอยู่ เออ สักแต่ขับอย่างเดียว ไม่อยากสนใจอ่ะ เมียก็เหมือน สักแต่เคอย่างเดียว ไม่ เอาแต่บายตัวเองหรอก หนุกตัวเอง หรอยตัวเองหรอก อย่าสนใจคนอื่นนะ เห็นแล้วไหม ว่าแล้ว โอ้ย หลาว เฮ้ย ลงไปเลยหลาวที่ ค่อยหลาวว่าโทรมาวะ มาเบื่อเหรอ นี่รถโหอยู่นี่ ยังไปไม่ถึงที เดี๋ยวเว้ย บอกเจ้าของรอแป๊บ เพราะว่า มึงบอกมันก่อนเลยว่า ให้มันหลบไปก่อน เดี๋ยวถ้าว่ากูซ่อมรถเสร็จปันเบื่อ เดี๋ยวค่อยเข้าไปถึง ค่อยโทรหามัน เออ บอกว่ามันหลบไปก่อน บอกมันหลบไปก่อนเลย เออ แค่นี้ รถโหอยู่นี่ ไปไม่ถึงที เออ แค่นี้ กูหานายช่างก่อน
โอเค
ไปไหนวะ ไม่รับวะ เฮ้ย ยิ่งแคบๆ อยู่ด้วย เฮ้ย ไม่รับสายวะ บ้าจริง น้อง เปิดกระโปรงที มันบ้าอะไรของมันวะ น้อง เปิดกระโปรงทีวะ ให้มาเปิดกระโปรงข้างทางได้ปรือวะ โชดไม้วะนั่น อ๋อ ว่าเปิดกระโปรงที ให้กูเปิดกระโปรงทำไรเหล่าวะ นี่มันน่ะ มันไม่ได้ยินเหรอปรือวะ มาปิดสวาทอะไรกูตอนนี้วะ อ๋อ กูว่าเปิดกระโปรงที
เป็นเหี้ยอะไรของ
กูสิ่งเดียว กูให้ทำตามใจมันตั้งเพ เอาก็เอา แหม อ่ะ เปิดไปเลยแหลมสิ เอ้า ทำไรน้อง เอ้า กูเปิดแล้ว เนี่ย มึงเปิดกระโปรงทำบ้าเออ เอ้า แหม เปิดทุดๆ แล้ว เอ้า เปิดทำไรตรงนี้อ่ะ นี่ข้างทาง บ้าเลยเว้ย เอ้า แล้วมึงว่าให้กูเปิดกระโปรง แล้วเนี่ยกูเปิดให้แล้ว กูว่าให้มึงนั้นเปิดฝากระโปรงรถที มึงจะเรียกว่ามันคือว่ามันรู้อะไรรู้ แล้วมึงไม่บอกให้ดีแล้วว่าเปิดฝากระโปรงรถ เฮ้ย บ้านัดมึง มึงแหลงให้มันชัดเจนแล้วก็ได้เข้าใจว่าเปิดฝากระโปรงรถ ไม่ใช่เปิดกระโปรงกู